Highlight gameplay ของเราในวันนี้นะครับ คือการไป Hangar Exclusive เพื่อสุ่มเอายานฟรีและ Component Military ครับ ซึ่งในครั้งนี้เป็นการมาครั้งแรกของพวกเราทุกคนนะครับ ก็เลยยังไม่มีใครรู้ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง และในครั้งนี้ครับ ผมรับหน้าที่ถือของสำคัญสำหรับการใช้ในการเปิดประตู hangar นั่นก็คือ Tablet Card ที่เราสามารถหาได้จาก Contest Zone ครับ โดยเราจะต้องใช้ทั้งหมด 7 ใบ ก็จะมีตั้งแต่หมายเลข 1-7 นั่นแหละครับ ตอนนี้เราพร้อมแล้วก็จะไปสุ่มกาชายานกันละครับ เราได้ส่งสายสืบไปหาข่าวในพื้นที่ก่อนแล้ว และได้ทราบว่าตอนนี้น่าจะมีทีมเกาหลีอยู่ด้านในฐานนะครับ
เดี๋ยวผมเข้าไปเอาออกให้แป๊บนึง
ยิงระยะจากโพลาริส
ยิงไปเลยก็ได้ไหม
อุ้ยตัวแดงๆได้ไหมเนี่ย
พร้อมแล้ว เดี๋ยวนี่ฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่
รอสัญญาณบุกจากกัปตัน
ยังก็รอสั่งอยู่
ออกไปเลยออกไปได้เลย
เดี๋ยวไปก่อนโพลาริสมันเลยปะหรือว่าจะ
ผมบอกได้นะยิงลำไหน
ไปแล้วไปแล้ว
ไงแบดบอยนะ
โพลาริสมันศพเต็มเลยว่ะเย็ดเข้
เร็ว
โอเค
แล้วล่วงครับ
ตามไปตามไป
แล้วก็มีเจอะไรนะเจตีเนี่ยเจลวก
เมื่อกี้แบดบอยยิงใส่ใครเอ่ย
ปืนฝั่งซ้ายครับ
ยิงใส่ผมแล้วก็ยิงน่าจะยิงใส่โพลาริสโอ้ยโพลาริสยิงผมอีกแล้ว
ปิดเลยนะครับ
ปิด docking
docking ปิดยังไงอ่ะ
เฮ้ยยิงใครยิงผมวะเนี่ยมีใครยิงวะเนี่ย
กระทู
ไป defense นะระวังนะมาอยู่ใกล้โพลิสพอ defense มันยิงนะ
ปิด docking โพลาริสของมันผมยึดได้แล้วนะ
ขับออกไปเลย
ผมปิด power
เดี๋ยวผมมาปิดให้ก็ได้
ทีมจู่โจมลง3คนนะ
ฝั่งซ้ายใช่ไหม
ถ้าจะมาหนุนที่2คนก็ได้มาปิดประตู
โคเพลอตมันสั่งปิดไม่ได้เพิ่งรู้
ข้างนอกไหวไหมผมไม่ได้เข้าไปช่วยข้างใน
ข้างนอกไหว
น่าจะไหวนะคุณเจมส์
ข้างนอก
ยานเยอะมาก
บินเป็นยุงเลย
จะเปลี่ยนจุดแล้วนะจะไปซ่อนตัวที่อื่นแล้ว
มีศพหนึ่ง
ข้างใน
ทีมสไตล์มาเข้าแล้วสไตล์ทีมเข้าแล้ว
คิวปิดประตูได้เลยครับ
ปิดประตูแล้วครับ
ข้างในตรง
มีคน
มีคนยิงกันอยู่ข้างในมีคน
ขอกำลังเสริม
เดี๋ยวผมไม่เห็นประตูทำอะไรเลยเนี่ย
อะไรใครยิงอะไร
เอาพอที่ช่วยนอกมาเลย
ข้างนอกยังไม่มีอะไร
ยิงยานเพื่อน
ไป defense ยิงอยู่
ยานเพื่อนฮะ
จะเป็น
เนี่ยยิงยานผมเอง
คุณโยนระวังนั่นระเบิดไปเลยตรงนั้น
ออกไกล
มี F8 ของใครอยู่ตรงนั้นแหละ
ผมเอง
แต่
ๆ ข้างในมีคนข้างในมีคนเยอะ
ลางไปลางไป
เยอะเลยเหรอ
เยอะเลยเหรอ
เยอะเยอะ
มี C8 ของใครอยู่นู้นนะฮะ
เร็วทำลายจุดเกิดมันน่าจะเป็นจุดเกิดมัน
ทำลายโพลาริสทิ้งทำลายโพลาริสมาทิ้ง
ผมได้
โพลิสอยู่ไหนอ่ะผมไม่เห็น
มองไม่เห็น
ไม่เป็นไรไม่
ผมจัดการเองผมจัดการเอง
กด backspace เลยก็ได้นะแบบระเบิดยานเลยไม่น่าที่ครับแล้วกดระเบิดยานเลย
คอยสแกนเรื่อยๆอยู่ไม่มีอะไรมา
ยา fighter ที่เหลือออกห่างจาก accelerate 2-3 โลแล้วก็ปล่อยสแกนไปเรื่อยพยายามอยู่ใน gas cloud ไว้เพราะว่ามันจะลบ EM เราได้
ผมหน้ามืด
เปิดไฟไหมเอาไม่ใช่
อย่าเปิดใจเย็นใจเย็น
กี้เห็นกี่ตัว
อย่างน้อย3ตัว ยิงล่วงไปตัวหนึ่งมาเก็บศพเพื่อนมาเข้าไปเอาไปชุบ
ยิงไอ้ C8 นี่ไหมฮะเดี๋ยวปล่อยไป
ยิง
2 โล
2 โลไม่ปล่อย
มันจะยิงไอ้โพลาริสแทน
ทางขวา
มันจะระเบิด
ผมดาวผมดาว
AU นี่ยานใคร AU
ผมดาวผมดาวดึงผมออกดึงผมไปชุบ
ในกาครับข้างในฐานปะ
แต่มันมี LP LB อะไรนะมันคงไม่เกี่ยวกันนะ
ลบ
ถ้าเขาไม่ยิงก็อย่า
เราบุกเข้าไปรอบแรกไม่สำเร็จนะครับ ตอนนี้ทีมบุกของเราเหลือรอดแค่คนเดียวครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเข้าไปกันน้อยด้วย และอีกอย่างหนึ่งก็เพราะว่าเราวางแผนเน้นคลองอากาศเป็นหลักนะครับ จะได้ตัดกำลังสนับสนุนของอีกฝ่าย ประกอบกับพื้นที่ที่เราเข้าไปเนี่ยมันค่อนข้างจะเสียเปรียบ เรามีทางเข้าเล็กๆนะครับ เพียงทางเดียว ซึ่งเขาสามารถดักได้ง่าย ๆ และตอนนี้นะครับจากข่าวในพื้นที่จากเพื่อนที่เหลือรอดอยู่ ดูเหมือนจะมีอีกทีมหนึ่งอยู่ในนั้นด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทีมเกาหลีก็กำลังสู้อยู่กับอีกทีม
ไม่เอาศพผมไปไว้ข้างหน้าเดี๋ยวผมกลับมาเก็บ
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ผมต้องรีบกลับไปรวมตัวก่อนนะครับ ก็ไปชุดขาวนี่แหละ เดี๋ยวค่อยไปเก็บชุดเดิมเอา ดีว่าตอนที่ตายนะครับ รีบบอกให้เพื่อนยกศพแอบไว้ก่อน เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ถ้าเกิดเจออีกฝ่ายรูทของไปได้เนี่ย มันจะเสียหายมากนะครับ เพราะว่าในตัวผมยิ่งมีของสำคัญอยู่
ผมเห็นมันอยู่2ตัวนะ
ใช่มี2ตัว
อยู่ใช่ไหม
ผมเห็นกระเพกตัวหนึ่งอะ
ถึกซะด้วยอ่ะ
ยิงหมดแม็กไม่ตายอ่ะ
ไอ้ป้อม missile นี่มันยิงถึงครับไอ้3 กิโล
ไม่คุ้มครับ
ดึงเข้ามุมก่อนได้ปะ
โฟกัสศพนโยน่ะบีการ์ด
เดี๋ยวทีม fighter ไปไหนหมดแล้ว
มันเอาโพลิสมันล่อปะเนี่ย
ล่วง
โพลิสมาล่อ
เอาเม็ดเพนปักได้ป่ะคุณเมธ
ต้องบินหลบ
เดี๋ยวนะ
เปิดประตูไปก็จะเอ๋ทีมเกาหลีอยู่กลางห้องเลยครับ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะกำลังสู้กับผู้รอดชีวิตของเราอยู่ ก็เลยไม่ได้สนใจประตูที่เปิดออกมานะฮะ แต่ว่าผมดันไม่มีปืนนี่สิ ไม่มีอาวุธซะด้วย ก็ขอถอยออกมาก่อนดีกว่า รอสถานการณ์สงบแล้วค่อยเข้าไปอีกที
ฝั่งนี้เนี่ยนะ แล้วมันก็อยู่ฝั่งนอกของเราเนี่ยนะ
คุณโยเอาเลยคุณโยหยิบของเลย
มันหยิบไม่ได้ เปิดไปเจอมันเลย
อยากอันนั้นไหมต่อไป
ยิงไล่ไปแล้วเมื่อกี้มันวิ่งหนีไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยยังเดือดเลยวะ
ขอคน คนหนึ่ง
ไอโลคิวติ้งพามันอยู่นะ
ใครไปห้องวิดีโอให้หน่อย
แม็กคุณแม็กใช่ไหมนั่งอยู่ข้างหลังผม
ชุดขาวเนี่ยใครอ่ะ
คุณโยเข้ามาได้เลยมันตายแล้ว
เดี๋ยวยิงแบบดัมไฟเอา
ผมไม่โฟกัส
ตอนนี้ผมก็เข้ามาได้แล้วนะครับ ก็รีบเปลี่ยนชุดก่อนเลย
โพลิสนี่มันล่มไม่ลดเลยอะ
ชิวมันหนา
ชิวมัน900,000นะคุณเซ
เดี๋ยวนะผมเปิด
โยระวังระเบิด
เรียบร้อยผมแตก
มาคุณน้อยมา
แต่แล้วสถานการณ์ก็กลับมาเดือดอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อมีคนดักที่อีกห้องหนึ่งพวกเราก็เจอทั้งขว้างระเบิดใส่เจอสาดกระสุนใส่นะครับ ตอนนี้สถานการณ์คือเพื่อนของเราตายไปแล้ว2อีกฝ่ายก็ดูเหมือนว่าจะตายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันเหลืออีกกี่คนนี่สิ อาวุธที่ผมมีอยู่ในมือตอนนี้มีแค่ปืน LH 86 1กระบอกกับกระสุน 25 นัดนะครับ
ข้างในพวกเราหมดแล้วปะ
พวกเราตายหมดแล้ว
ขึ้นเลย
ผมกำลังเล่นยานออกไปกำลังเล่นยานออกไป
โอเคผม ขึ้น
ตอนนี้มันยังมีเสียงกระสุนอยู่นะครับ ผมรีบวิ่งหาปืนก่อน
สี่เลยเหรอ
สี่เพราะต้องยิงแบบว่า
แม่งเอ้ยกูแตก
ได้เรือทำอะไร
ไหมครับ
แต่นี่ก็ได้ปืนมาแล้ว แต่ว่าเพื่อความชัวร์นะฮะ ขอออกไปรอกำลังเสริมด้านนอกดีกว่า
คุณโยผมไปเกิดมิทารีแล้วนะ
มาเลยมาเลย
ไม่ได้
โอเค
แม็กยิง
คุณเจมายัง
เซอร์คาร์ลอส
เอาละครับทีมเรามาแล้ว และตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าข้างในจะเคลียร์แล้วด้วยนะครับ ก็ไปเช็คพื้นที่รอบๆกันก่อน แล้วค่อยไปห้องเสียบการ์ดกัน
ไอ้ตรงนั้นมันอีกฐานหนึ่งปะตรงนั้นน่ะ
ใช่ตรงนั้น
คาร์ลอส
นโยโฟกัสยืนข้างหน้าให้ได้ก่อน
ผมได้
รอคนดันเข้าไปค่อยดันเข้าไป
360มียานซุดกับยาน
เข้าไปคนเดียวก่อน
อุ้ยแดงแดง
สร้างแล้วระเบิด
เหมือนจะมีลิฟต์ปะมีลิฟต์มีประตูอะไรสักอย่าง
ผมรู้สึก
เคลียร์จนถึงลิฟต์
โอ้ตรง EVA คือที่เสียบการ์ดมาอยู่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเสียบ
ระวังนะมันยังมียาน stealth อยู่บ้าง
ลิฟต์เคลียร์คุณโยเคลียร์ถึงลิฟต์
เฮ้ยทำไมตรงนี้มันดำๆวะ
มันกระจุก
คนแอบมองเราอยู่อ่ะ
พอเราได้สัญญาณว่าทุกพื้นที่เคลียร์หมดแล้วนะครับ เราก็มาที่ห้องเสียบการ์ดครับ
อันเนี้ยดูอะไรใช่ปะ
ดูไปดูมาเราก็มาเยอะเหมือนกันนะ
อ๋อนี่ทางออก
เป็นแท่งเรียมกัน
อ๋อนี่ไง
ก็เสียบการ์ดกับเสาพวกนี้แหละครับ ก็จะมีให้เสียบหมายเลข 1-7 นะฮะ ก็เสียบให้ครบแล้วประตูลิฟต์ hangar ก็จะเปิดออกครับ
ไอเนี่ยลำนั้นมันอยู่ข้างหลังนะนู้น12 กิโล YS
ตรงนี้คือทางออกมัน
อันนี้เขียนอะไร
กำลังเสียบ4กำลังเสียบ4
ห้องมันเปิดแล้วเหรอนายโย
ไม่เห็นละ
โยเสียบการ์ดครบไหม
ครบแล้วเสียบการ์ดครบแล้ว
ประตูเปิดแล้วเห็นประตู
เปิด
ประตูเปิด
ประตูเปิด
ประตูดำอ่ะนะ
ใช่
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
เป็นสีแดงแล้ว
วิ่งลุมเข้าไปสี่ลำ
เดี๋ยวถ้าเปิดแล้วเดี๋ยวโพลิสจะย้าย
เปิดแล้วครับ
ไป hangar
เปิดแล้วครับเปิดแล้วเดี๋ยวกำลังเข้าไปใน hangar ครับ
คุณดาริวไปไหนแล้ว
ตาม
แตก
ตามมาตามมาตามมา
ผมมานี่ไงตรงนี้มี EVA อีกอันนึง
มี component อะไรไม่รู้ว่าโยนมาให้หมดก่อน
โยนโยนมา
ใช่ว่ามัน
ขับออกไปก่อนเลย
จะดักหรืออะไรอยู่ในห้องนั้นหรอ
ก็ไม่แน่ไม่แน่
ระวังนะระวังนะไม่ชัวร์นะ
เราเข้าไปในลิฟต์ก็จะมีให้เราเลือก hangar A และ hangar B ก็เลือกมาสักหนึ่ง hangar นะครับ เพราะยังไงมันก็สุ่มแจกยานอยู่แล้ว พอเข้าไปใน hangar ได้แล้วนะครับ ก็ให้ไปกดเคลมแล้วก็เรียกยานขึ้นมา แต่ว่าขั้นตอนนี้แหละครับที่เราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง เราก็เลยพลาดครับ เพราะเรานึกว่าใครก็เรียกได้นะครับ แล้วให้ใครก็ตามที่ต้องการยานลำนี้ก็ให้ขับยานไปจอดที่โรงเก็บของตัวเอง แล้วก็เก็บยานลำนี้ไปนะครับ ก็จะได้ยานลำนี้ไปครอง ตอนแรกเราคิดอย่างนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือ ใครเป็นคนกดเรียกยานลำนี้ขึ้นมา คนนั้นก็จะได้ยานลำนั้นไปครองเลยครับ ก็คือแค่ไปกดเคลมแล้วก็เรียกยาน คนนั้นก็จะได้ยานลำนี้เลย ยานที่ได้นี้นะครับก็จะเป็นเหมือนกับยานที่เราซื้อในเกมครับ ยานลำนี้จะอยู่กับเราไปตลอดจนกว่าทีมงานจะทำการรีเซ็ตข้อมูลทั้งหมด
อาจจะเข้าไปใกล้ระยะเขาเกิน
มาไหนไหนผมดูดิ
เดี๋ยวผมขอดูหน่อยครับ
ก็ลองเรียกขึ้นมาเลย
แบดบอยมา
มันมีแบบมันมีแค่ลำเดียวนะ
นั่นแหละไม่เป็นไร
อ๋อมันให้กดเคลม
เวลาแบบเวลาเรียกครับมันจะมีแค่ลำเดียวนะ
กำลังเรียกกำลังเรียก
อ๋อมันคือยานลำสุดท้ายที่เราขับมาปะ
อะไรไหมตรงนั้นน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีไม่มี
ไม่แต่ยาน
กำลัง
ตัน2207
โอ้มาเยอะจังวะ
เดี๋ยวแปลว่าเขารวมตัวแบดบอยการเดียน
มันไม่ใช่ไอ
แบดบอยพุ่งเข้าไปแล้ว
มันให้กดเคลมยานด้วยนะโย แต่ว่า
เจ้าของคือคนที่เอายาไปเก็บได้
ยาหน้า FU
สปาร์ตันแตกแล้ว
F7 F7 ขึ้นมาแล้ว
แบดบอยมันบินไปแล้ว
เข้าไปแล้วนะ
มันดีเจ็ดไปแล้ว
มันจะเข้ามาแล้วมันจะเข้ามาแล้วฝั่งเรา
คุณฟอเทียไปดักหน้าแอร์
คุณกิวี่ไอ้นี่
เฮ้ยไอ้เชี่ยมันเปิดเลยเหรอ
เปิดประตูเปิด
มันเปิดประตูเลย
เปิดเอง
ประตูมันเปิดเลย
ไปก่อน
เอง
คุณเจมเอาไปเลยคุณเจมเอาไปเลย
คุณเจมขับไปขับไปเลย
เจมขึ้นเลยครับขึ้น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 
ขับออกไปขับไปก่อนเลยเดี๋ยวเขาไป
คุณเจมอยู่ใกล้นี่
วายมีใครอยากได้ไหม
ขับไปก่อนขับไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนขับไปก่อน
ไปเลยครับไปเลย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 
ถ้าคุณตาไม่เคยดีขับไปเลย
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วคุณเจไปแล้วคุณเจไปแล้ว
สวยไม่มีนะไม่มีคอม
ตอนนี้เพื่อนเราก็ขับยานออกไปแล้วนะครับเราก็มาสำรวจพื้นที่ใน hangar แล้วเราก็ไปเจอสิ่งที่ต้องการอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ Component Military Grade ครับโดยมันจะอยู่รอบๆ hangar นี่แหละแต่มันมีเงื่อนไขก็คือเราต้องเรียกยานออกมาก่อนของพวกนี้ถึงจะ spawn ออกมาพวกเราก็เดินหากันไปเรื่อยๆครับพอเจอ Component ก็ดึงออกไปให้เพื่อนที่จอดยานรออยู่ด้านนอก
เฮ้ยมีอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างนี่อยู่ข้างล่างนี่
TS2 1อัน TS2 1อัน โยนออกมาแล้วโยนไปแล้ว
คุณแม็กมี
หนึ่งอันครับมีเอ๊ะ ตรงนู้นตรงนู้นมีอันหรือเปล่า
ไม่มี
งั้นเอาที่ผมแล้วก็ไปเปิดแรมอะไร
10 โลตามมาหาผมเนี่ย ใช่ไหม
จบแล้วค่ะ
ใครครับใครครับ
แต่แล้วเราก็เจอเหตุการณ์นี้ครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้าเฮ้ยทำไมตายอ่ะ
เอาทำไมตายอ่ะ
มียานมามียานมา
ไหน
โดนระเบิดยิง
คันลัดแดดดี้คันลัดครับแดดดี้คันลัด
ผมตาย
เฮ้ย
เจตาม
เออ
ตายหมด
ตายหมดเลย ในสถานีตายหมดเลย
แบบแสดงว่าข้างในมันมีข้างในมันมีนับเวลาแน่เลยครับ
ทีมบุกของพวกเราที่เปลี่ยนเป็นทีมหาของในตอนนี้เจอระเบิดตายหมดยกตี้เลยครับสอบถามเพื่อนที่จอดยานรออยู่ด้านนอกเขาก็บอกว่าไม่มีใครยิงปืนหรือจรวดใส่แน่นอนนะครับดังนั้นพวกเราจึงสรุปว่ามันน่าจะมีการจำกัดเวลาที่อยู่ใน hangar ครับ trigger ก็คือการเรียกยานขึ้นมาแล้วก็มีเวลาให้เราอยู่ในนั้นประมาณ 10-15 นาทีเพื่อหาของ แล้วก็รีบออกไปจากนั้นมันก็จะระเบิดทิ้งทั้งหมดนะครับก็น่าจะเป็นเหตุนี้แหละนะครับเลยไม่มีใครไปแคมป์ใน hangar เพราะอีกทีมที่เฝ้าประตูก็บอกว่าพอเมื่อหมดเวลาปุ๊บประตูลิฟต์ก็ปิดเลยเข้าไม่ได้จะเข้าไปก็ต้องเอาแท็บเล็ตชุดใหม่มาเสียบสรุปแล้วเป็นภารกิจที่สนุกสนานมากครับมันไม่ใช่อีเวนท์ที่ทีมงานเป็นคนเปิดให้เราเล่นเหมือนกับ Jumptown หรือ Xenotest นะครับแต่นี่คืออีเวนท์ที่เราเป็นผู้ตัดสินใจเองว่าจะทำตอนไหน เราสามารถทำตอนไหนก็ได้ที่เราพร้อมเพียงแค่เราต้องไปรวบรวมแท็บเล็ตจาก Contest Zone ทั้ง 3 แห่งให้ครบทั้งหมด 7 ใบ หมายเลข 1-7 แล้วก็เข้ามาเสียบการ์ดเพื่อสุ่มยานที่จะได้ที่ Exclusive Hangar หากเราทำสำเร็จเราก็จะได้ยานสุ่มพร้อม skin สวยๆและของ Military Grade ครับแน่นอนครับว่าพวกเราจะไม่ทำแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวแน่นอนรอพวกเรารวบรวมของให้ครบรวบรวมกำลังพลใหม่ก่อนแล้วเราค่อยไปลุยกันอีกครั้งหนึ่งครับ
มีอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างนี่อยู่ข้างล่างนี่
TS2 1อัน TS2 1อัน โยนออกมาแล้ว
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับชมเนื้อหาใหม่ๆที่น่าติดตามอีกมากมายครับ หากท่านใดยังติดขัดหรือสงสัยอะไรในตัวเกม Star Citizen สามารถสอบถามได้ในกลุ่ม Star Citizen Thailand หรือจะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เลยครับ สวัสดีครับ